Iggy น้องหมาตัวป่วนจากโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษภาค 3 Stardust Crusader เป็นน้องหมาพันธุ์บอสตันเทเรียที่ฉลาดมากและเป็นตัวป่วนสุดๆ Iggy เป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้กลุ่มนักรบดวงดาวสามารถปราบดิโอลงได้ แต่พวกคุณรู้ไหมว่าในโลกของเราเองก็มีน้องหมาสุดเท่ที่เป็นกำลังสำคัญให้กับกองทัพสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่ 1 ด้วย น้องหมาที่เราจะพูดถึง
อ่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องของน้องหมาแล้วก็เราขอพูดแทน <laughs> น้องหมาที่เราจะพูดถึงคือสิบเอกสตั๊บบี้ สตั๊บบี้คือน้องหมาจรจัดพันธุ์บอสตันเทเรียที่อาศัยแถวๆมหาวิทยาลัยเยล เมื่อประเทศสหรัฐอเมริกาตัดสินใจเข้าร่วมสงครามยุโรปในปีคศ 1917 สงครามยุโรปก็ได้เปลี่ยนเป็นสงครามโลก ด้วยเหตุนี้สนามเยลโบในมหาวิทยาลัยเยลจึงถูกดัดแปลงให้เป็นค่ายฝึกทหาร ซึ่งที่นั่นก็เป็นที่ที่สตั๊บบี้ได้ไปเดินเล่นอยู่บ่อยๆ ทำให้เจ้าตัวไปตีสนิทกับทหารในกอง สตั๊บบี้ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างในค่ายฝึกไม่ว่าจะเป็นการเดิน marching การฟังสัญญาณแตร และการฝึกทำความเคารพเจ้าหน้าที่ ในช่วงเวลาค่ายฝึกมีทหารนายหนึ่งที่รักสตั๊บบี้มาก ๆ คนคนนั้นคือเจมส์โรเบิร์ตคอนรอย เจมส์เป็นพลทหารสังกัดทหารราบกองพันที่ 102 เจ้าตัวได้รับสตั๊บบี้ไปเลี้ยงจนเมื่อถึงวันส่งตัวไปฝรั่งเศส เจมส์ก็ได้แอบอุ้มน้องติดมาด้วย โดยเขาได้เอาน้องซุกไว้ในโค้ทหารและอาศัยเพื่อนๆในกอง บวกกับจำนวนทหารที่มากเดินขึ้นเรือขนส่ง USS Minnesota ในขณะที่อยู่บนเรือ เจมส์ก็ได้ใช้ห้องเก็บถ่านเป็นที่ซ่อนตัวน้องไว้จนถึงฝรั่งเศส เมื่อทั้งคู่ได้เดินทางมาถึงฝรั่งเศส พวกเขาก็โดนผู้บังคับบัญชาจับได้ ในขณะที่คุณเจ้าหน้าที่กำลังตัดสินใจว่าจะทำยังไงดี เพราะในค่ายนั้นเขาห้ามสัตว์ทุกชนิดเข้ามาเด็ดขาด สตั๊บบี้ก็ได้ตะเบะให้กับเจ้าหน้าที่ไปหนึ่งที เราว่าคุณเจ้าหน้าที่ต้องมีนิสัยคล้ายเราแน่เลย เพราะเขาอนุญาตให้น้องเข้าร่วมสนามรบพร้อมกับเจมส์ด้วย ในฐานะของมัสคอตประจำหน่วยที่ 26 ของกองพันที่ 102 เราต้องบอกทุกๆคนก่อนว่าอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 จะไม่ได้ถูกมองว่าเป็นชาติที่ชำนาญในการรบเหมือนในปัจจุบัน ในช่วงยุคนั้นทหารอเมริกันมักถูกมองว่าเป็นทหารชั้น 2 เพราะพวกเขาเป็นชาติที่ไม่ได้เข้าร่วมสงครามใดๆเลยเผลอๆสงครามนี้จะเป็นสงครามใหญ่ครั้งแรกด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงไม่ได้รับความไว้วางใจใดๆจากทหารชาติอื่น เวลาจะทำภารกิจทหารฝรั่งเศสก็ต้องคอยดูอยู่เสมอ เมื่อรวมเสียงระเบิดและความตายที่อยู่โดยรอบกำลังใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับพวกเขา เพราะฉะนั้นแล้วสตั๊บบี้จึงเป็นกำลังที่สำคัญมากๆสำหรับทหารอเมริกันเลย หลังเจมส์และสตั๊บบี้ได้ผ่านการฝึกที่ใกล้เคียงสนามจริง ทั้งคู่ก็โดนส่งตัวไปอยู่ที่แนวหน้าของสนามรบ ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ คศ 1918 สตั๊บบี้ได้รับบาดแผลสงครามครั้งแรกจากการโจมตีด้วยแก๊สมัสตาร์ด แก๊สมัสตาร์ดเป็นอาวุธเคมีที่ร้ายแรงและเป็นที่นิยมของกองทัพเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 แก๊สนี้มีกลิ่นฉุนและมีสีเหลืองเหมือนซอสมัสตาร์ด แต่แม้ชื่อจะดูน่ารักน่ากิน แต่ความรุนแรงนี่คนละเรื่องเลย ถ้าได้รับในปริมาณน้อยจะเกิดอาการระคายเคืองต่อระบบอาหารและทางเดินหายใจ มีอาการไอและจาม แต่ถ้าได้รับในปริมาณมากแล้วก็ผิวหนังจะเริ่มผุพอง บวมแดง ท้องเสีย หายใจติดขัด และท้ายที่สุดคือระบบหายใจล้มเหลว ที่น่ากลัวคือแก๊สนี้ไม่มีวิธีรักษาที่ชัดเจน มีแค่รักษาตามอาการเท่านั้น แก๊สมัสตาร์ดสามารถเดินทางทะลุผ่านผ้าหนาๆได้ แถมยังเกาะติดเสื้อผ้าของเหยื่อเป็นสัปดาห์ ทำให้ผู้ที่ได้รับแก๊สมัสตาร์ดมีสิทธิ์ที่จะแพร่พิษสู่เพื่อนๆในค่ายได้ ในสงครามโลกครั้งที่ 1 กองทัพเยอรมันได้ใช้อาวุธเคมีนี้ฆ่าชีวิตทหารฝ่ายสัมพันธมิตรไปมากกว่า 6,000 คน แต่สตั๊บบี้เก่งและโชคดีมากๆ เพราะเจ้าตัวถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลอย่างทันท่วงที พร้อมทั้งรักษาจนน้องกลับมาร่วมรบได้อีกครั้ง แถมรอบนี้ยัง up skill มาเพิ่มด้วย น้องสามารถจับกลิ่นของแก๊สมัสตาร์ดได้แม้ว่ากลิ่นจะบางแค่ไหนก็ตาม น้องเวล up อย่างเดียวก็คงจะไม่พอ ต้องอัปเกรดของให้น้องด้วย หลังพบเจอประสบการณ์เฉียดตายจากแก๊สมัสตาร์ด เหล่าเพื่อนๆทหารจึงช่วยกันสร้างหน้ากากกันแก๊สแบบพิเศษให้กับสตั๊บบี้ และเมื่อหน่วยที่ 26 ถูกโจมตีโดยแก๊สมัสตาร์ดอีกครั้งในช่วงเช้าตรู่ สตั๊บบี้ที่ตอนนี้ได้ up level แล้วจึงรีบไปปลุกเพื่อนๆให้ลุกขึ้นมาจากรัศมีจู่โจม น้องทั้งเห่าทั้งกัดเรียกให้เหล่านุชออกมาจากหลุม ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นสตั๊บบี้ก็ได้ช่วยเหล่าเพื่อนๆทหารไปได้เป็นจำนวนมาก ในวันที่ 20 เมษายน คศ 1918 ทหารกลุ่มกองพันที่ 102 ได้มีโอกาสไปร่วมรบในศึกแย่งชิงหมู่บ้านที่สครีเพย์ซึ่งกลุ่มกองพันสามารถบุกเข้ายึดหมู่บ้านได้สำเร็จ แต่ว่าสตั๊บบี้กลับได้รับบาดเจ็บหนักจากระเบิดที่กองทัพเยอรมันได้โยนมาใส่เพื่อชะลอการไล่ตามของกองทัพอเมริกัน โดยน้องโดนสะเก็ดระเบิดขนาดใหญ่ปักที่บริเวณอกและขาหน้า ซึ่งรอบนี้น้องก็โชคดีอีกครั้งเพราะน้องโดนพาตัวไปหาคุณหมอได้อย่างทันท่วงที และแม้ว่าจะบาดเจ็บแค่ไหน ถ้ายังเป็นทหารอยู่แล้วก็ยังไงก็ต้องคอยช่วยเพื่อนๆ ในช่วงที่น้องกำลังฟื้นตัว สตั๊บบี้ก็ได้ไปแวะเวียนให้กำลังใจเหล่านุชที่บาดเจ็บ จนเมื่อน้องพร้อมรบอีกครั้ง น้องก็ถูกส่งตัวไปที่แนวหน้าเพื่ออยู่คู่กับเจมส์เจ้าของสุดรักเหมือนเมื่อก่อน ในฐานะมัสคอตก็ต้องบอกเลยว่าสตั๊บบี้ทำงานได้เกินหน้าที่มากๆ นอกจากน้องจะทำตัวน่ารักและเป็นขวัญกำลังใจให้กับเหล่าทหารแล้ว น้องยังชำนาญในการตามหาผู้บาดเจ็บในสนามรบเป็นอย่างมาก เมื่อน้องพบเจอทหารพันธมิตรที่บาดเจ็บ ถ้าคนคนนั้นเดินพอไหวแล้วก็น้องจะนำทางทหารนั้นๆกลับสู่หลุมของตน แต่ถ้าคนคนนั้นบาดเจ็บเกินกว่าที่จะเดินไหว น้องจะเห่าจนกว่าแพทย์สนามจะมาพบตัวทหารคนนั้น แถมในตอนขนย้ายผู้บาดเจ็บ น้องยังเดินนำทางเสมอ เพื่อคอยเฝ้าระวังเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เรซูเม่ของสตั๊บบี้ก็ยังไม่จบแค่เพียงเท่านี้เพราะน้องยังเคยจับ spy ได้ด้วย ในศึกที่อากรท่ามกลางความวุ่นวายในสงคราม สตั๊บบี้ได้เห่าเสียงดังและพุ่งเข้าไปกัดที่ขาของทหารเยอรมันคนหนึ่งที่กำลังวิ่งหนี ส่งผลให้ทหารคนนั้นล้มลง และถูกคุมตัวโดยฝ่ายสัมพันธมิตร ตลอดสงคราม สตั๊บบี้ได้เข้าร่วมศึกถึง 17 ยุทธการ โดยน้องได้รับบาดเจ็บจากระเบิด 2 ครั้ง และบาดเจ็บจากก๊าซมัสตาร์ด 1 ครั้ง ทำให้สตั๊บบี้ได้รับเลื่อนยศเป็นสิบเอก พร้อมทั้งได้รับเหรียญมากมายไม่ว่าจะเป็น Humane Education Society Gold Medal Wound Stripe ที่ภายหลังถูกเปลี่ยนเป็นเหรียญ Purple Heart ในปี 1932 หลังจากที่น้องได้เสียไป และเหรียญ Republic of France Grand War Medal ซึ่งเหรียญเหล่านี้น้องได้เอาไปติดบนเสื้อคลุมที่ชาวบ้านจาก Chateau Thierry นำมามอบให้เป็นของขวัญ หลังจากที่แย่งชิงเมืองนี้กลับมาจากกองทัพเยอรมันได้ หลังสงครามจบ น้องก็กลายเป็นซูเปอร์สตาร์เลยล่ะ เพราะสตั๊บบี้ได้เป็นผู้นำขบวนพาเหรดกองทัพอเมริกันหลังสงคราม นอกจากนี้ยังได้เข้าพบประธานาธิบดีถึง 3 คน นั่นคือวูดโรว์วิลสัน วอร์เรนจีฮาร์ดิง และแคลวินคูลิดจ์และได้กลายเป็นมาสคอตประจำมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์หลังจากที่เจ้าของสุดรักเจมส์ตัดสินใจไปเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้หลังสงครามจบ นอกจากนี้ข่าวของน้องยังเคยถูกพูดถึงในหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ด้วย สตั๊บบี้ได้จากไปอย่างสงบในอ้อมกอดของเจมส์ในวันที่ 16 มีนาคม คศ 1926 ซึ่งตัวเจมส์ได้บริจาคร่างกายของน้องให้กับพิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียน เพื่อนำไปสตาร์ฟไว้ให้เยาวชนได้ดู ก่อนจากกันเรามี fun fact มาบอกนิดหน่อย ข้อแรกคือสตั๊บบี้มียศสูงกว่าเจ้าของเสียอีก เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าน้องสั่งอะไรอ่ะเจมส์ก็ต้องทำตามนะ ข้อต่อมาคือเรื่องราวของสตั๊บบี้ได้ถูกทำเป็นหนังแอนิเมชันในปี 2018 ด้วย และข้อสุดท้ายคือสตั๊บบี้เป็นน้องหมาตัวเดียวที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นสิบเอก พร้อมทั้งเป็นหมาที่ได้รับเหรียญเยอะที่สุดในโลกอีกด้วย สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุด เราหวังว่าทุกคนจะเพลินไปกับคลิปนี้นะ ถ้าอยากให้เรายึดคลิปอีกก็บอกได้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า <laughs> สวัสดีค่ะ